ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ลุงโอ๊กก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับที่เลี้ยงข้าวลุงโอ๊กในวันนี้นะครับ โดยที่นะครับเขาไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะครับ ลุงโอ๊กก็เอาแหนมมากินนะครับ แล้วก็เอาโครงไก่นะครับ เอาโครงไก่มาให้น้องๆ น้องหมานะครับ คลุกกับข้าวให้น้องหมากินนะครับ อ่ะ วันนี้เช้านี้ลุงโอ๊กจะกินแหนมนะครับ แหนมหมูนะครับ กับข้าวนะครับ วันนี้ไม่มีน้ำพริกนะครับ นะ กินแหนมกับผักแกล้มเอา อร่อย ผักลุงโอ๊กมีผักขะแยงนะครับ นี่ครับ แกล้มกับแหนมหมูเป็นยังไง ดู รสชาติก็แปลกดีนะครับ แหนมหมู กินกับข้าวสวย <laughs> ปกติต้องกินกับข้าวเหนียว อร่อย กินกับข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกัน ผักก้านจองครับ เสียงนกร้อง แบบธรรมชาตินะครับ แหนม กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวเจ้าก็ได้เนาะ วันนี้ น้องหมาก็ตามมาอีกนะวันนี้ นี่อยู่ข้างหลังตัวหนึ่งนะ อยู่มากินใกล้บ้านเขาแหละ ลุงโอ๊กให้อาหารน้องหมาก่อนแล้วนะ ถึงได้มานั่งกินข้าว วันนี้จะนั่งกินแกล้มผักไปเรื่อยๆ <laughs> ว่า บางคนก็อยากให้ลุงโอ๊กกินให้นานๆ ก็ชอบดู <laughs> ลุงโอ๊กกินไวเกินว่า ปกติถ้าลุงโอ๊กไม่ได้กินทำคลิปลุงโอ๊กจะกินไวกว่านี้นะ ประมาณ 5 นาที มันมีแฟนคลับหลายคนนะครับ อยากให้ลุงโอ๊กกิน ใจเย็นๆ <laughs> ก็บอกว่าเขาเป็นห่วงกลัวติดคอนะครับ คลิปใหม่ๆลุงโอ๊ก ก็คลิปเก่าๆลุงโอ๊ก บางคลิปใช้เวลา 5 นาที 6 นาทีนะครับ แต่ทีนี้แฟนคลับขอมานะครับ ขอให้ กินช้าๆนะครับ ใจเย็นๆ กลัวติดคอนะครับ เป็นห่วง มีฝูงบินต่ำด้วย นกมีลูก เป็นนกกระจาบทำรัง โทษครับ โทษ ทำรังไว้หลายรังเลย อยู่บนต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย เขามีลูกร้องเจี๊ยบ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  เสียงธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติดีนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งให้น้องหมาที่วิ่งตามมาสองตัว วันนี้วิ่งตามมาแค่สองตัวนะ ส่วนที่เหลือลุงโอ๊คก็เก็บไว้กินตอนเที่ยงนะ คุณไม่ได้เลี้ยงข้าวลุงโอ๊คมื้อเดียวครับ เลี้ยงได้หลายมื้อนะครับ ได้สองมื้อสามมื้อนะครับ และยังมีลุงโอ๊คซื้อกบนะครับ ไว้ผัดเผ็ดอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ <coughs> มีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ บ๊ายบาย ปูนปูน สวัสดีครับ